สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพามาทำมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เลือกที่สดใหม่ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมา ปอกแล้วก็แคะเอาเม็ดไส้ในออกก่อนค่ะ เตรียมชามค่ะ ใส่น้ำปูนใสลงไปนะคะ เคล็ดลับทำให้กรอบอร่อย ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เกลือละลายดีค่ะ เด็ดออกจากขั้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ผ่าครึ่ง ปั๊บ มีดแงะเอาเม็ดออก เพราะว่าเม็ดจะมีความขมนะคะ ออกให้หมดให้เกลี้ยงแล้วก็รีบแช่ในน้ำเกลือน้ำปูนใส ที่เราผสมไว้เมื่อกี้ค่ะ พอเราผ่าแล้วก็แกะเม็ดออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะนำไปล้างน้ำทิ้งก่อนค่ะ ล้างน้ำยางทิ้งก่อนนะคะ การที่เราแช่น้ำปูนกับน้ำเกลือตอนแรก จะทำให้ไปกัดยางของมะม่วงหาวมะนาวโห่ออกนะคะ ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้ดำปีแน่นอนค่ะ นำไปล้างออกให้หมดให้เกลี้ยงก่อนนะคะ ล้างออกสัก 2-3 น้ำค่ะ ให้น้ำใสสะอาดดีให้หมดยางเลยนะคะ พอเราล้างสะอาดดีแล้วค่ะ จากนั้นก็เทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็เตรียมชามค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปูนใสไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เกลือละลายดีค่ะ พอเกลือละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เรา ล้างทำความสะอาดเมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็แช่ต่อ ในน้ำเกลือน้ำปูนใสเนี่ยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวมากหน่อยก็แช่1วัน1คืนค่ะ ใครชอบเปรี้ยวน้อยหน่อยก็แช่2วัน2คืนนะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำเชื่อมเตรียมไว้แช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรานะคะ ตั้งหม้อน้ำพอร้อนดีใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอน้ำตาลละลายดีก็ต้มต่อจนน้ำเดือดดีเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายดีค่ะ จากนั้นเราจะต้มต่อประมาณสัก5นาทีนะคะ ให้น้ำเดือดอีกทีนึง แล้วก็ให้น้ำเชื่อมของเรามีความงวดลงสักหน่อยนึงค่ะ น้ำเชื่อมจะได้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเราต้มน้ำเชื่อมของเรามาประมาณ 5-6 นาทีได้นะคะ น้ำเริ่มงวดลงมีความเข้มข้นขึ้นค่ะ จากนั้นก็ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ พอเย็นสนิทเราค่อยนำไปแช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราได้ค่ะ พอเราแช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ในน้ำเกลือน้ำปูนใส ครบเวลา1วัน1คืนแล้วค่ะ เพราะว่าแพลชอบออกเปรี้ยวหวานนะคะ ใครชอบหวานมากกว่าเปรี้ยว ก็ดองต่อแช่ต่อ2วัน2คืนได้เลยนะคะ ชิมดูค่ะ นำไปล้างแล้วก็กัดชิมดู ความเปรี้ยวลดลงได้ที่ตามที่ต้องการแล้ว จากนั้นเราจะนำไปล้างน้ำเกลือน้ำปูนใสออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ เทน้ำทิ้งค่ะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ ล้างไปหลายๆน้ำเลยนะคะ ล้างน้ำเกลือน้ำปูนใสออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะ พอเราล้างสะอาดดีแล้วค่ะ ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ จากนั้นให้เราเตรียมกล่องที่จะใช้แช่อิ่มค่ะ กล่องหรือว่าภาชนะอะไรแบบไหนก็ได้ ที่มีฝาปิดค่ะ ที่ทุกคนมีในบ้านนะคะ เราจะนำมาใส่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราล้างทำความสะอาดพักสะเด็ดน้ำไว้เมื่อกี้ค่ะ จากนั้นเทน้ำเชื่อมที่เราต้มพักไว้ให้เย็นสนิทแล้วนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 1 วัน 1 คืน หรือว่า 2 วัน 2 คืน แล้วแต่ใครชอบ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหวานมากหวานน้อยนะคะ พอเราแช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรานะคะ ในน้ำเชื่อมครบเวลา 1 วัน 1 คืนค่ะ เปิดดูค่ะนี่ขาวจั๊วแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีดำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันค่ะ กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิด 1 วัน 1 คืนจะเปรี้ยวมากกว่าหวานนะคะ ถ้าเกิดใครชอบหวานมากกว่าเปรี้ยว ก็แช่ 2 วัน 2 คืน แต่ถ้าเกิดใครชอบหวานมากเลย ก็เทน้ำทิ้งแล้วก็ต้มน้ำตาลน้ำเชื่อม แช่ต่ออีก 1 วัน 1 คืนนะคะ ปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ถ้าเกิดใครมีต้นที่ปลูกไว้ที่บ้านดกๆเยอะๆต้องจัดนะคะ ทำใส่ตู้เย็นแช่ไว้เก็บไว้ทานได้นาน ไม่เน่าไม่เสียนะคะ หรือใครจะทำขายก็ยังได้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ